ถึงเวลาเด็กเตี้ยค่ะ อุซงิน้อยไปค่ะ อ่ะเจอป้าจูก่อน มาค่ะป้าจูหนูไม่กลัวป้าหรอก ขายาวๆเนาะดูสิตัวเตี้ยเชียเตี้ยเป็นถั่วงอกเลยค่ะ
ラウンドワン、始め。
มาค่ะเดี๋ยวถั่วงอกจะตบต้นหอมให้ค่ะนี่เนี่ยอุ้ย ไอ้ยะตูดเบาอุ้ย ไอ้ หมุนหอยใส่ฉัน น้ำหมุนหอยใส่ฉันเออ เออเออ ปาไม่หยุดเออนี่ไงเฮ้ยสไลด์ ไอ้ยะอุ้ยเจนี่กระโดดไม่หยุดเลยนะกระโดดเก่งเหลือเกิน นี่นะ อุ๊ส นี่นะ นี่นะฉันจะใช้ตูดบัมเธอจะจะมีอะไรไหมนี่นะพิงชูก้าโอ้โห พิงชูก้าเออเออ เฮ้ย ถ้าหอยหมุนนาง มากำเจ้า <laughs> ไอ้ยะ สไลด์อึส สไลด์อึสสไลด์อ้า แม่จ๋าพี่ภูแกล้งหนูไม่ใช่พี่ภูพี่โจงงละเออเชีย ฟ้องแม่แน่ฟ้องแม่แน่ ว้าย นางจะใช้มาใส่ฟ้ามหาปลัยแล้ว ว้าย
そこまで。
อาหา
どんなもんだい。
ผีบ้า
ラウンドツー、始め。
พิงชูก้า อืมทวิงกิ้งบังชังโด ทวิงกิ้งบังชังโด พิงชูก้าแท็กชื่ออ๋อช็อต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  อ๋อ ป่าแม่นเว้ยอ๋อ สไลด์สไลด์ก่อนตูดบัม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  พิงชูก้าแท็กชื่อว้ายมันเอาอีกแล้วค่ะรอบนี้ฉันต้องกระโดดหลบให้ได้งั้นตาย โดดหลบโดดหลบงอไม่ดิไม่ดิโดดหลบนะโดดหลบนะไม่ดิ งอ ว้าย งอโดดหลบกันค่ะ นางจะใช้มาใส่ฟ้าใส่ฉันค่ะ อ้าว อ้าว อ้าว
そこまで。
ฟ้องแม่แน่
楽勝楽勝。
มาสู้กับพี่วีนัสก็ได้ พี่จูเล่นแรงเล่นกับพี่วีก็ได้ พี่วีอย่าทำแรงเหมือนพี่จูนะ
させていただき。
始め。
ทวิงกิ้งหลังชังดออุ้ยพี่วี skill สูงนะคะมันไม่โดนหัวหนูนะคะอุ้ยมันเตี้ยหนูหนูเตี้ยค่ะพี่วีพลังไม่โดนหัวหนูนะคะพี่วีปล่อยพลังมาสิ ปล่อยแสงให้ปล่อยแสงไม่ได้ขัดขาปล่อยแสงมาเร็ว ปล่อยแสงมาเร็วปล่อยแสงดิปล่อยแสง อ๋อให้ปล่อยแสงไม่ได้ให้ปล่อยซ้อยอีพี่วีนี่ มีหน้าล่ะแล้วไม่ได้เป็นเจ้าหญิง เห็นไหมเนี่ยเนี่ยพลังพี่วีสูงมันไม่โดนหนูเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม พี่วีใจดีจังไม่ค่อยทำอะไรหนูเลยพี่วีพี่วีใจดีมากเลยน่ารักด้วย พี่วีน่ารักด้วยพี่วีเอาแล้วพี่วีมันเริ่มแล้วค่ะมันจะใช้โซ่ใส่แล้วค่ะ แต่ฉันว่าฉันน่าจะหลบได้เว้ย ทวิงกิ้งบาชโด ทำไมเซเลวีนัสไม่ค่อยทำอะไรรอย
ラウンドツー
ฉันยังไม่ได้ปล่อย
始め。
ulti เลยนะฉันอยากปล่อย ulti แต่ถ้าปล่อย ulti ต้องมีเลือดเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอุซงีน้อยฉันไม่เคยปล่อย ulti ติดเลยกดไม่ถูกงงมาก อีนี่ไม่โซ่เลยว่ะเฮ้ย โซ่ดิ น่าเบื่อทำไมมันคนน่าเบื่อแบบนี้ล่ะมีหน้าเราถึงได้ไม่มีหลัว เกี่ยวไหมเออ ทวิงกิ้งบังชังโดสไลด์สไลด์ อืมอ๋อ นี่เนี่ย พิงซูก้าแอคแท็กชื่อทวิงกิ้งบังชังโดเอาชิบหายแล้ว เอาแล้วโดนไหมเนี่ยโดนไหมอุ้ยขัดทันค่ะ เป็นไงนะแอคแท็กชื่อแอคแท็กชื่ออุ้ยไปเหอะไป จะจะสู้หน้าเบื่ออย่างเงี้ยไปไหนก็ไปไปรำคาญ อุ้ยเจอพระภูค่ะอ้าวป้าพลู นี่มันเพื่อนสนิทอุสงีน้อยนี่หว่า
メイドの使者セラプルート。
เราเพื่อนกันนะ อย่าทำหนูนะไม่งั้นหนูจะฟ้องแม่หนูนะ
禁忌を犯す者は消去する。
始め。
อ่ะอย่าทำหนูสิไม่งั้นหนูจะฟ้องแม่หนูว่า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 ป้าภูจะแย่งผัวแม่หนูอ่ะ โอ้โหอีนี่รัวแรงมากโอ้โหโอ้โหอีอีนี่มาเต็มอีนี่มาอ๋ออีนี่มาเต็มมาก อีนี่มาเต็มอีนี่มาเต็มค่ะเออ อ๋อ อีนี่มาเต็มเออ อ๋อเฮ้ยหลบได้ด้วยเหรอชิบหายแล้วกูชิบหายแล้ว เออฮะ อ๋อ
ここまで。
ฉันปล่อยอันตีฉันปล่อยไม่ติด
これも定めなのです。
อ๋อไอ้ป้าผูมันแรงอะ
ラウンドツー始め。
ไอ้ป้าผู ให้ฉันปล่อยอันตีเลยสิ อ๋อไม่เนี่ย ไม่ยอมหรอกนะ อ๋อเตะหัวฉันทำไม ฉันไปว่าที่องค์หญิงนะบอมอุ้ยเต็มเต็มเลยค่ะบอมอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อ่ะ อุ้ย อุ้ยอ๋ออียะทวิงกิ้งบังชังดอทวิงกิ้งบังชังดอทวิงกิ้งบังชังดอ พิงชูก้าแท็กเตอร์พิงชูก้าแท็กเตอร์เออ
ここまで。
เดี๋ยวตุยค่ะเดี๋ยวตุย
ラウンドスリー始め。
อีกรอบ อ่ะ นี่นะ อย่าทำสีชมพู อย่าทำสีชมพู จริงๆบังชังโดสไลด์เออ จริงๆบังชังโดอืม มิสกาแท็กเชอร์อืม อ่าสู้กัน สู้กันโอ๊ยไม่ทัน อีเตะ อ๋อ อ๋อ เอาชิบหายแล้ว
忘れられた聖域に近づく者を
เริ่มแล้วค่ะ
容赦はしない。
อีป้ามันเริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้วค่ะอีป้ามันเริ่มแล้วค่ะอ้าวอ้าวอ้าวฉันไม่ใช่กระสอบทรายฉันไม่ใช่กระสอบทราย ฟ้องแม่แน่ว่าหล่อนจะแย่งผัวพ่อฉันเอ๊ะพ่อฉันมีผัวเหรองงมาก <laughs> โอเคค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ